ประกาศเตือนฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 7 อากาศเย็นบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมกำลังค่อนข้างแรงบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ในช่วง 11-13 มกราคม 2568 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีน จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิที่ลดลง ลมแรง โดยภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง 5-7 องศาเซลเซียส ส่วนทางภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีอุณหภูมิลดลง 4-6 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาวะของอากาศที่หนาวเย็นลง รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งและลมค่อนข้างแรงสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงพัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ทำให้ภาคใต้ฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณทางตอนล่าง ส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรง โดยทางอ่าวไทยมีคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร ส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทางอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ควรงดออกจากฝั่งถึงวันที่ 13 มกราคม 2568 นี้